เฮ้ยว่าตามไม่ไอ้กูว้าวกูโดนแล้ววับว้าวอย่าเปิดตู้ไม่ ลงแสดงการบำบัดมาแล้ว
บำบัดคนบ้า
เอ้ยตานี้แม่งด็อกเตอร์ได้แล้ววะ เฮ้ยกู
ไม่ไม่ไม่เราแต่ว่า <laughs> ตัวที่ฟาเกียร
กูอยู่ <laughs> กูว่าใช่แน่เลยเว้ยกูจะเป็นตัวให้กูเกลียดจริงไหมนะ เฮ้ย อ๋อ
เปิดตาบอดด้วยวะ
ทำไมวะเฮ้ยเชี่ยละตาบอดทำอะไรได้วะ
<laughs> โทษเลยนะ อะไรไงหมดหมดกำลังกับมองไม่เห็นมองไม่เห็นออร่า
เฮ้ย
เฮ้ยหนีทำไม
กูจะนิ่ง นั่นคนหนีโดน
ไอ้เลื่อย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 
คาร์ดิบอลเหรอไม่ใช่ไม่น่าใช่
คิวบิลลี่
ฮิวบิลลี่เหรอนั่นแย่ละ
หรือเคนดิเบิลวะ
ไม่รู้ว่ะถ้าคาร์ดิบอลต้องร้องไม่ใช่เหรอเออร้องเงี้ย แย่ละ เฮ้ยมันอยู่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันอยู่ใกล้กูมากเลยเนี่ย โอเค ไปแล้วครับลุยเว้ยเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเราอยู่ด้านหลังเรา
ไอ้เคิร์ฟลุยเคิร์ฟ
เราจะช่วยเพื่อนไหม
ให้เพื่อนให้เพื่อนช่วยกันเองไป
ไอ้เพื่อนเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เกเรบอลไอ้เหี้ย มันเออมันเจอแล้วนั่นเห็นไหมน่ะ
ใช่เหรอ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอ้าเอาตาบอดเหรอเอ้าต้องเห็นกูเอ้าทำไมวะ
อืม
นี่กูเจอเครื่องปั่นไฟแล้วเฮ้ย ตาบอดแล้วเหรอ หมดกำลังใจ
เวลาปั่นไฟตาบอดไงถ้าเกิดเลิกปั่นแล้วแล้วเดินนิ่งๆอ่ะมันจะหาย
เหรอโอเค เฮ้ย
แบบ แบบไม่แบบไม่วิ่งอ่ะมันจะมันจะหายหมดกำลังแล้วแล้วถ้าเกิดไอ้วิ่งอ่ะมันจะหายแค่ตาบอด
ก็ทำก็สองอย่างไปเลยเอ๊ะตานี้จะชิวกันไปแล้วเนี่ยเอาจริง
พอเสร็จแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
ว่าตาตานี้จะชิวอ่ะเออฆาตกรก็งั้นๆอ่ะ
อีเดี๋ยวโดนเฝ้าใต้ดินเนี่ยไม่คา
เขาไม่ออกเฮ้ย หมามองนั่นนั่นนั่นเสียงเลื่อยมาละเฮ้ยกูเดินไปหามันจะเอ็นกูว่าละ มันทำมันบอกมันเฝ้าอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ไม่เห็นโอ้ เดินไปแล้ว
อันนี้ดีกว่าครับ
ไปดีกว่าครับเราเป็น pro player เกมนี้ครับ ไม่เกรงกลัวต่อผู้เล่นคนใด
ยังไม่ร้อง
pro player ต้องกรี๊ดไปก่อน ความประทับใจของเกมนี้คือการโดนฆาตกรไล่ฟัน โอ้เฮ้ย
อืม
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยแต่ใกล้ๆกูเลยนี่หว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ก็ตั้งอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยนั่งตรงนี้นี่
สวัสดีครับ
คุณดูเรา ไม่เห็นมันตามเฮ้ยว่าตามไม่เห็นกูว้าว ฮึบไม่ได้เลยว้ายนี่โอจูโอ้ ว้า ไอ้เหี้ย ขอบใจ
ไอเลยว่ะพี่
โอ้ยเอ้ยมาตามกู กุล กุล
อืม เตรียมสวรรคภพสวรรคต
นี่โดดไปเลยเป็นไงล่ะ เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนขอเพื่อนคนหนึ่งขอร้อง แล้วมันตามมันตามกูอยู่ไอ้เหี้ย
ที่ไหน
ฮึบ โอ้ยังตามไม่เลิกไม่เลิกเวลากับกูเลยเหรอ
ที่ไหนวะที่ไหนวะ โอเค
เขาโต้ กูบ้า
รอดู
กูรอดกูรอดกูรอดเออเฮ้ย แย่แล้ว น้องช่วยพี่ด้วย โอ้โหแม่เอ้ยกูโดนกูโดนด้วยเหรอ ไอ้ชิ้นที่ห้องเฝ้าได้ไงตัวเนี้ยฮึบ ฮึบสวยสวยน้องสวยเข้าใจ
ไปตีของตกไอ้เหี้ยตีของตก
เฮ้ย ปล่อยกู
แย่แล้ว เอากูแล้ว
เฮ้ยเราเรามีฟื้นตัวเองให้เราฟื้นไหม เฮ้ย
ตอน
สวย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 เฮ้ยชิบหายแล้วตาเด็กฆาตกรแม่งเอาเรื่องว่ะให้เราให้เราฟื้นเลยไหมให้เราฟื้นเลยไหม
ปืนอะไรก็ได้นะ
จะดีเหรอ ดีไม่ดีวะโอ้โหเพื่อนกูอยู่นั่นหมดเลย กูฟื้นดีกว่าไอ้สัตว์อย่างนั้น
เพื่อนขอโทษ
<laughs> ทำอะไรเพื่อนไม่รู้
เฮ้ยมันตามติดไม่เลิกเลย
<laughs> ชิบหายละไอ้ชิบได้แม่งอาฆาตแค้นกูเนี่ย <laughs> โดนเฮ้ยเอาไงดีวะเพื่อนอยู่ไหน
สวยมากเพื่อน
อ๋อไม่ช่วยกันแล้วอ่ะ <coughs> สวยไหมเฮีย เฮ้ยเราต้องซ่อมไฟเลยนะ ไม่มีใครซ่อมกันเลยเหรอ นี่กูเดินไปหาฆาตกรไหมนะเฮ้ยเพื่อน หิวได้ไหม สวยเพื่อนขอบใจมากแม็กโทมัส เฮ้ย
ไม่เห็นพระมันปลื้อ
แย่แล้วไงแย่แล้วแย่แล้วมันกูมันอยู่ใกล้ๆกู อย่านะ
โอ้
นั่นจริงๆก็อยู่ใกล้กู <laughs> อีโดน
รู้แล้ว
โดนอะไรเหี้ย มันมันเอาไหมมัน
กูอีกแล้ว
ไม่แล้วกูไม่ไปฉายไม่มีเหี้ยเลย
แขนจัดแขนจัดแขนจัดมีแทงหลังเว้ย
หิว ไม่สนลูกใครไปละ
รอไปหา
แย่แย่แล้ว ปุ๊บนี่ไอ้เหี้ย แล้วกูก็โดนแล้วไงกูโดนแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแล้วปุ๊บ ว้าวว้าวจุกโอ้ my god โอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้ กูรอดได้ไง
ปั่นไฟชิว
เฮ้ยกูต้องมาดูคลิปเราคุณเฮ้ยอย่างเหี้ยเลยสัตว์อะไรกันนี่ เฮ้ยโคตรตำรา เหี้ยกูรอดได้ไงวะไอ้คุณคุณซ่อมไฟไปได้คุณเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเราไม่เอาแล้วเราขี้ขลาดเฮ้ยเรากลัวแล้วคุณเฮ้ย เหี้ยแล้ว
ๆเพื่อน
กูกูจูไม่ได้เลยว่ะฆาตกรมาหากูละ เพื่อนเลยเฮ้ยไอ้ชี้พวกนี้มันอยู่ด้วยกันสามคนเลยเหรอ กูอยู่คนเดียวคนเดียวโอ้
เอามาทำไม มึงทำไม
เหี้ย เหี้ยแล้วไงเพื่อนกูเอ้ยมันมันมันเอาไหม
เอาแล้ว
เหี้ยแล้วไงกูจะเฟสสองแล้วเนี่ย
มันแชทก็มีไฟฉายจัดเลยว่ะ
เฮ้ย แย่ละ
อ่าเฝ้าเครื่องขี้ขาด
<laughs> นั่นเอาเพื่อนแล้ว คุณคุณคุณเราจะนั่งนี่คุณดูนะ เอ้าไอ้เหี้ยไปฝั่งนี้เหรอ
เอาเลย
ว้า ว้าเหี้ยโอ้ my god นั่งอยู่นี่ ไม่เห็น เอาไม่เห็นจริงแล้วประเด็น
ไปแล้วกูจะล่อคนเดียว
กูควรไปกูควรไป ไอ้ยี่มันอุ้มเพื่อนไอ้สัตว์เอ้ย ลมไม้โอ้โหไอ้ยี่ไม่ทันกูขอโทษ ไอ้เหี้ยกูขอโทษเพื่อนกูขอโทษไอ้เหี้ยเพื่อนมาแล้ว สวย
สวยสวย
<laughs> สวย
ไปแล้ว สวยไปแล้ว
เพื่อนกูไปแล้วเพื่อนกูมาแล้วเฮ้ย อย่าบอกนะว่าลงใกล้ๆกู นั่นไง ซ่อมเครื่องตรงนี้อย่างไม่เกรงกลัว
อืมกูลงใต้ดินแล้วกูขี้ขลาด
อยู่ กูอยู่หน้ามันไม่เห็นกู
อืม
ไม่เห็นก็เฮียอะไรสัตว์ว้าวโอ้ my god กูติดมันไอ้เหี้ย กูโดนเลยยู
มามา
เฮ้ย โอเคโอเคได้อยู่มาอยู่เอาละ
ไปแล้ว
กูไปแล้วเว้ยกูเลยต้องรอสองคนกูไม่หามันไฟซ่อมไปแล้ว
ร่างแท้เผยแล้ว
ไม่หิวหรือ
ไม่ได้หิวแล้ว
ไอ้อยู่หลังกูเลยเลยอยู่หน้ากู
กู กูตัวแรก
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
โดนนี่
อยู่หน้ากูตายแน่
โอ้กู
คุณ
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูแล้วไฟมันไฟ
แน่ใจนะ โอเค
เออกลับไปมันไฟ
โอเคกูแน่ใจละไม่หิวกันเลยคุณไม่หิวกันเลย
เฮ้ยอยู่ก็ตาย
เฉยกูจะรอดไม่ได้สัตว์ ตัวเหี้ยนี่ยังอย่างเหี้ยเลยนะประเด็น
ลิตตี้ตายแล้ว
เฮ้ย เหี้ยละกวน กูขอร้องกูอยากรอดกูขอร้องสักครั้งนึงเถอะ ว่ามันเอากู ไม่กูขอร้อง โอ้ my god
สักครั้งในชีวิตต้องลองดู
ว้าว เฮ้ย มันเอากู อยู่ไอ้เหี้ย ปุ๊บ ว้ายไอ้คุณช่วยด้วยไอ้คุณมาเลยแล้วคุณ
เลยนี่เร็วสุดละอย่าอย่าล่อมาตรงนั้นหนาตรงตรงตรงเพื่อนโดนแขวนไอ้ล่าสุดหนา
ไม่รู้ตรงไหนอะ
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
โอเค เฮ้ยมันไม่อุ้มแน่เลยว่ะไม่จะเอากูแน่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นเหี้ยเย้ย
แล้ว
กูเข้าตู้เดี๋ยวเพื่อนดูเข้าตู้ก่อนเฮ้ยมันอยู่กับกูอยู่กับกูเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยมันดิ <laughs> มันไปแล้วไอ้เหี้ยสวยมันเอากูไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเอามันยังอยู่กูอยู่เลยอย่าเปิดตู้ไม่
อืม
โอ้ยกูโดนอีกแล้วเหรอวะเฮ้ยมันปล่อยเฮ้ยมันเอามันเอาจริงมันเอาจริงไอ้เหี้ยเฮ้ยมันไปไหนวะมันไปแล้วคุณ
ก็ ก็เองได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ลงไปแล้วกูมั่นใจ
เออ แล้วก็แยกย้ายกันเลย
ตามไปเหี้ย วัดดวงไว้คุณงงไม่เห็นกู เชี่ยมาแล้วคุณมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกู
ไม่รู้หรอก
กูกูตื่นเต้นกูตื่นเต้นจังเลยเฮ้ยเหี้ยกูอยู่กูบายมือไม่สั่นแล้วเนี่ยเฮ้ยกูลดแอบจนมันหัวร้อนออกมาเลยเฮีย
เอาป่ะเอาป่ะ
ที่ไม่เอาดีกว่าเฮียไปแผนโคตรโง่เลยครับ
เฮ้ย
ขวามือขวามือ
โอ้ย กดเล้าใจเลยว่ะพี่
เฮ้ยว้า ไอ้ยา ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
ว่าแล้ว มาไม่มา
กูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูเจอฆาตกรโรคจิตไอ้เหี้ยเฮ้ย หน้ากูฆาตกรใช่ไหม
เฮ้ย ทำตัวให้เป็นเนียน
กูเองมาเจอฆาตกรไอ้เหี้ยว้าวกูไม่เจอฆาตกรไอ้เหี้ย
ทำตัวให้ไม่ใช่เยอะหรอก
แม่งเอ้ยกูขอโทษด้วยกูขอร้องไอ้เหี้ย ไอ้ยทันไม่ทันว้า
อืมจะบอกแล้วว่า
จะขับไอ้เหี้ยสัสขับคนที่หวังไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
โอ้
สิ้นหวังว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยสัสเมื่อกี้ปล่อยกูเริ่มหมดตัวตายเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ชี้นี่บ้าไอ้เหี้ยนี่ว่าไอ้สัส อย่าฟันฟันใหญ่ไอ้แต่ฟันใหญ่ให้กูมีลูกเองแล้วมึงโดนกูแล้วไอ้เหี้ยเออว่าหาท่อคุณเดี๋ยวนี้แบบที่ท่อเกิดโอ้ยังเลือกกูแม่งไม่นับ
ตายก็ตายก็เจอท่อ
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัส กูปล่อยจอยไอ้เหี้ย
อ้ามันยืนนิ่ง
เอ้า เชี่ยกว่าตีไอ้สัตว์กว่าตีไอ้สัตว์ไม่ได้กูใช่ไหมเนี่ย
เออมันจะแขวนฟ้านะ ดูละ
อย่ากลัวร้อนจะแขวนกูเถอะไอ้เหี้ย
เล่นปล่อยไหมเนี่ยไม่ปล่อยไม่ปล่อย จะปล่อย
เอาไงดีวะ
ไม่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 วิ่งยัดเหี้ย
ยิบหายหัวไม่ทันเหรอกู
ขวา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 
นี่ใช่ไหม
ซ้าย
นี่
ตรงยาวเลยกับอุ้ยเกือบแล้ว
แย่แล้วคุณเราจะตายอนาถเลยคุณไอ้คุณ
แล้วเขาตัด
ยายเหี้ยมันมันไม่ตีกูมันไม่ตี
ออกไปมาไปมาไปมา
เหี้ยสนุกไอ้สัส
ยาวตรงยาวตรงยาวตรงยาว
ยาวจริงใช่ไหม
ขวาโอ้ขวาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้อะไรน้องไอ้เหี้ย ไอ้มันไม่ตีกูแต่กูตีนะเหี้ยโอ้ยเหี้ยยอยแม่งไอ้สัส
เฮ้ยขาตาขาตาเร็ว
จริงเหรอ ลงท่อ
ขวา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 
ไหนวะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ยไหนวะไอ้สัส
อีกรอบซ้ายอีกรอบ
นี่นะ
ขวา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 
นี่เหรอ
พอไหมขวาขวาขวาข้างในนั่นน่ะ
เสียงท่อ
ว่าว่าไม่ทันละ อุ้ย เฮ้ยรอด
จริงเหรอเฮ้ย
ไอ้ฆาตกรโรคจิตว่ะ
เฮ้ยเอาใจเลย
โรคจิตว่ะ
เฮ้ยเอาใจเพื่อนเฮ้ยต้องก็ขอบคุณหน่อยแล้ว